ที่เราก็จะมาพูดตามแนวแนะแนว ญาติโยมว่าจริยธรรมกับโรงเรียนมัธยม เริ่มต้นสวดมนต์ไหว้พระญาติแล้วไหว้ให้มีระเบียบ ไหว้ยังไงไหว้ผู้ใหญ่อย่างไร แล้วไปกราบพระกราบยังไงไหว้พ่อแม่กี่ครั้ง ถ้าจะเอาเหตุผลมาสู้กันไหว้พ่อแม่ต้อง3 ครั้งเพราะพ่อแม่เป็นพระ ครูเป็นพระทำได้ไหมได้ต้องไหว้3 ครั้ง บางทีครูบางโรงเรียนเนี่ยไม่สอนอาตมาไปรับฟังไอ้ไหว้หนเดียว ไหว้ครูก็หนเดียวไหว้พ่อแม่หนเดียวไหว้พระพุทธรูปไหว้3สอนผิด ไม่ถูกจุดครูก็เป็นพระเนี่ย ครูเนี่ยที่นั่งเนี่ยเป็นรองจากพระสงฆ์ลงไปเนี่ย เห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยไหมนี่อาตมาเป็นพระสงฆ์แปลว่าครู รองจากอาตมาก็คือโยมทั้งหมดนี้เป็นพระสงฆ์ เป็นครูของประชาชนกุลบุตรธิดาในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นก็ตาม ถือว่าเป็นพระ ครู นี่ครูแต่รองจากอาตมาก็พวกท่านทั้งหลายนี่เอง ต้องกราบ3 หน ครูรักครูจำครูแนะครูนำครูพร่ำครูสอน นี่ต้องเอาไปเข้าในจริยะเด็กชั้นประถมด้วย